สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้เราจะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Kriknak เนาะ ด้วงนะครับผมเอามาเล่นในโหมด COV เนาะ ว่าตัวนี้ก็ยังพอเล่นได้นะครับผม แต่จะ ไม่ค่อยโหดเท่าแต่ก่อนแล้วเนาะ ก็ตัวนี้สามารถเล่นได้นะครับ ก็สำหรับ Kriknak ครับเป็นตัว burst เนาะที่ค่อนข้างโหดนะครับ burst แรงมากเลยนะ ก็คือเวล4เนี่ยสามารถ solo queue carry หรือว่า mage ตรงบางได้เลยเนาะ วันนี้เขาจะมา invade ผมนะ ผมเดินออกกันนะ แต่วันนี้เหมือนเขาจะเล่นเยอะเกินไปนะครับ เนี่ยครับเขาเข้ามาในป้อมผมนะ ผม skill 1แล้วก็ตีไปนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเสียเลือดเยอะที่สุดนะ แล้วก็นี่ครับผม การที่เขามาเวทเรานะ ก็คือเสีย2นะ จะทำให้ ก็คือถ้าเกิดมีโดนเวทแบบเมื่อกี้ก็คือเดินถอยเลยนะครับผมเดินออกมาเลยนะ เดินเข้าป้อมนะครับ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ก็คืออิกกี้เขาก็สามารถเล่นต้นเกมได้เนาะ ให้เขาเวล2ก็เล่นได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวผมไม่มี skill หนีเลยเนาะเมื่อกี้แต่เดินเอาก็พอนะครับ แล้วก็จังหวะเมื่อกี้นะครับ ก็เพื่อนถือว่าเป็นงานนะเพราะว่าเพื่อนมาซ้อนทันนะครับ แต่ข้อเสียเลยคือทำให้เราฟาร์มช้าเนาะผมก็เลยทิ้ง creep ไป2กองเลยนะ creep ตัวเล็กนะครับ เนี่ยเขามา invade ผมเนี่ยแต่จังหวะนี้เพื่อนผมมาพอดีเนาะก็ให้เพื่อนเดินนำไปครับผมไม่ต้องรีบนะ คิวไว้ก็คิวหน่อยครับผมเพื่อให้เราอย่างน้อยก็โอเคได้ซ่อมเนาะ ได้มีตังค์เพิ่มนะครับฟาร์มซ่อมจาก creep 2ตัวเนาะ2ตัวเล็กๆข้างบนนะครับ เพราะว่าอะไรถึงทิ้งเพราะว่า ต้อง รีบทำเกมเนาะเพราะว่า Objective จะเกิดเนาะ เนี่ย Objective เกิดแล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังฟาร์มแบบนี้ก็คือเราจะมาเก็บ Objective ไม่ทันเนาะ วันนี้ก็ฟาร์มไปครับผม ก็ฟาร์มไปก่อนเนาะเนี่ยครับเขาเปิดแล้วนะ แต่เราก็เดินขึ้นไปนะพยายามก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะ fight เนี่ยก็คือปกติบินเลยนะ แต่เขาก็เปิดไม่สำเร็จนะเพราะเปิดไม่สำเร็จเราก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมครับผม Kriknak เป็นตัวหนึ่งที่ต้องเก็บ Objective บ่อยๆนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ burst แรงนะ ตัวที่เก็บ Objective ค่อนข้างดีเลยนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือ ตัวมันจะ ไม่มี skill หนีเนาะไม่ได้พิ้วมากนะครับ อันนี้ก็มารอดูเนาะ รอเผื่อว่าเขาจะเปิดนะครับ นี่ก็คอยดู minimap ไปด้วยนะ พอเขาไม่เปิดโอเคเรารอ timing blue buff ขึ้นนะ ขึ้นเสร็จแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ที่จังหวะนี้นะครับผมก็โอเคเราเห็นแล้วว่าเขาอยู่ล่างกัน2คนเนาะ แล้วก็พยายามดู minimap ก่อนนะในจังหวะนี้ก็เปิดเลยครับผมตัดสินใจเปิดนะ ต้องรีบเปิดนะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยตีไวอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวนะครับ skill 2ถ้าไม่เป็นจริงๆก็ไม่ต้องใช้นะครับ เอาไว้หนีดีกว่าเนาะ โอเคพอเราเก็บ objective เสร็จก็มาช่วยบนเคลียร์นะครับเอาจริงก็ไม่ต้องช่วยก็ได้นะ แต่ก็อย่างน้อยก็ช่วยให้เขา มาเดินเกมไวกับเราเนาะ โอเคแล้วก็จังหวะนี้นะครับผมก็โอเคกลับไปฟาร์มก่อนเนาะ เพราะเพื่อนเล่นได้เนาะ กลับไปฟาร์มก่อนนะครับ แล้วค่อยลงไปช่วยนะ จังหวะนี้นะครับ พอเราฟาร์มเสร็จนะก็ลงไปที่มังกรเล็กนะจังหวะนี้นะครับ ก็ด้วยความที่ตัวเรากับ carry เนาะเป็นตัวที่ต้องใช้ของเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถลาด มังกรเล็กได้เลยเนาะ หรือไม่ก็ให้ carry ลาดก็ได้นะครับผม จังหวะนี้ก็มาเปิดเลยนะ เพราะว่าตัวเรา damage แรงอยู่แล้ว มีทั้งเทวนาแล้วก็ตัวผมเนาะ อีกอย่างตัวผมเนี่ยเป็นตัวที่ ด้วงเนี่ย เป็นตัวที่ทำ damage แบบ เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ วันนี้ก็ไปช่วยข้างบนนะ เพราะว่า มาหลอกเราโดนเนาะ เนี่ยผมเข้าไปนะ ก็ skill 2สามารถ ย่นระยะได้นะ ระยะทาง เสร็จแล้วก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมครับผม ตามสไตล์ jungle นะ ส่วน creep บนผมไม่ขึ้นไปเคลียร์นะ เพราะว่า ผมคิดว่าอีกทีมน่าจะไม่มีใครมานะครับ ก็ฟาร์มไปเลยนะ พอฟาร์มเสร็จก็เหมือนเดิมว่าผมมา ที่มังกรเล็กเนาะ ทีนี้ครับผมก็ให้ carry ลัดก็ได้นะ ก็คือคนที่เล่น jungle ตัวชนะเนี่ยก็คือ timing จะค่อนข้างเป๊ะเนาะ ก็คือฟาร์มเสร็จปุ๊บ timing objective จะเกิดพอดีนะครับ ก็เพื่อนๆสังเกตหลายหลายคลิปเนาะ ก็คือพอผมฟาร์มเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือ มังกรเล็กก็จะเกิดพอดีนะครับ เพราะฉะนั้น timing ก็สำคัญเนาะ ในระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะผม เดี๋ยวพอฟาร์มเสร็จก็ไปเก็บ Objective นะครับ เพื่อเพิ่มความได้เปรียบในเกมเนาะ เพราะว่าตัวเราเนี่ยเก็บ Objective ไวอยู่แล้ว แต่จังหวะนี้ต้องไป wave clear ตรงกลางก่อนเนาะ เพราะว่า creep เข้านะครับ เนี่ยครับผม เสร็จแล้วก็โอเคมาขึ้นมา เก็บ Objective เนาะ ตอนนี้ก็เดินดูก่อนนะผมว่าโอเคเพื่อนจะ fight ไหมนะ ถ้าเกิดเราเห็นแล้ว เนี่ยผมมาบินขู่เลยนะ ก็โอเคขู่ไล่ก่อนนะให้เพื่อนเอา tower ก่อนนะครับ วันนี้จะเข้านะแต่เขาเยอะเกินไปพอเพื่อนได้ tower เสร็จก็โอเคครับผมมาเก็บ objective เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าจะมี fight เนี่ยหรือว่าจะเอา objective เนี่ย ให้ไปช่วยเพื่อนก่อนเนาะแล้วค่อยกลับมาเอามังกรนะครับ เพราะว่า tower ยังไงก็สำคัญกว่าอยู่แล้วนะ โอเคครับผมก็มาหารเงินกับ carry เนาะ วันนี้เกมค่อนข้าง snowball นะ เลยทำให้เราเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ แค่เราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าแค่เรา ulti ขู่เนี่ย ก็คือแบบ เขาก็คือแทบไม่กล้าเข้ามาแล้วนะแค่เรา ulti นะ แล้วก็ ulti Kriknak ไวมากเลยนะเห็นไหมครับ ในจังหวะนี้ก็ให้เพื่อนตีบ้านไปนะ ผมก็โอเคโดดขู่ไปนะครับผม ไม่ได้จะเอานะ แค่จะเอาแค่ tower ให้ได้นะครับแต่จังหวะนี้เพื่อนทำดีนะ ได้มาหนึ่งครับผม แล้วก็ได้อีกหนึ่งนะ mage ทำสวยนะครับ แต่จังหวะนี้แล้วก็ได้อีกหนึ่งนะแต่ carry เขาไหลนะ ไหลไป 2-3 ตัวก็คือ carry เขาก็คือได้เงินคืนมาเยอะเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเกมเรายัง snowball อยู่นะก็ฟาร์มเหมือนเดิมผมฟาร์มไปก่อนนะ จังหวะนี้นะครับพอฟาร์มเสร็จเนาะก็โอเคมาเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะ เพื่อที่จะไปทำเลนอื่นนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ผมกะจะเปิด dark ไปด้วยนะแต่ผมโดนไปว่าผมเห็นวันเดอร์ครับผม ก็เลยไม่เอาต่อนะเพราะว่า อีกทีมเขาอาจจะอยู่เยอะนะครับแล้วก็วันเดอร์เนี่ยสามารถเข้ามาถึงตัวเราได้ง่ายๆนะ อีกอย่างอย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ไปหมดแล้วเนี่ยก็คือเราจะไม่มี skill หนีเนาะ เพราะฉะนั้นเล่น Kriknak นะครับผมพยายาม หาจังหวะเข้าดีๆนะ ไม่ต้องรีบเข้านะครับผม พยายามหาจังหวะที่แบบดีที่สุดแล้วเนาะ แค่จังหวะนี้ นะครับ ก็มาคุมพุ่มเนาะพยายามดักนะเราตัวเราก็สามารถดักพุ่มได้นะ ว่าอย่างที่บอกกับตัวเรา burst ค่อนข้างแรงนะ เนี่ยผมโอ้โหแรงมากเลยนะครับ บวก buff มังกรเนาะเมื่อกี้คือ skill หนึ่งผมไม่โดนนะ ถ้าเกิดว่า skill หนึ่งผมโดนเนี่ยก็คือผม ulti เข้าไปก็คือเขาตายเลยนะ เนี่ยครับผมปุ่ม skill นี่คือชุดหนึ่งนะก็คือแบบเราเกือบตายเลยนะ แต่เราก็ไม่ได้บางๆนะครับผมก็อึดนะ โดนเราไปชุดหนึ่งก็คือแรงมากนะครับ โอเคจังหวะนี้ก็เตรียมปิดแล้วนะครับ เตรียมจบนะ เพราะว่า COV นะครับผม COV จะไม่ค่อยมีคนแบบเล่นแบบเยอะนะ ก็คือแบบถ้าจบได้ก็คือจบไปนะ เหมือนในแรงนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะ Kriknak ก็สามารถเล่นได้นะครับผม จะเล่นได้ ต้องมีเพื่อนคอยช่วยหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ต้องมีของนิดนึงเนาะ แล้วก็ต้องฟาร์มนะครับ ตัวที่มีของก็คือโหดนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบ หรือว่ามีอะไรอยากจะบอกก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ